ตรก็จะกำหนดเส้นทางการเติบโตให้มีความชัดเจนมากขึ้น วันนี้พนักงานสอบสวนเราเนี่ยเราขาดทั้งประเทศเนี่ยเราขาดอยู่ 6,000 นะครับ ทำให้เราตำรวจ นะเพื่อจะทำให้ งานสอบสวนเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วเพราะฉะนั้น ซึ่งเป็นงานเฉพาะทางเราไม่รู้ว่า เอ๊ะกลไก NRM คืออะไร การส่งต่อข้อมูลระดับชาติคืออะไรนะครับเราก็ไม่มีทางเข้าใจว่าเราจะต้องสอบสวนยังไงนะต้องมีสหวิชาชีพยังไงเรารู้มาก่อนว่าเอ๊ะมันต้องมีสหวิชาชีพ แต่เราไม่รู้ว่า 1 ปีเนี่ย FBI ก็จะ retraining 1 ครั้ง ก็คือเอา ศิษย์เก่าทั่วทั้งโลกเนี่ยนะไป retraining นะครับนะก็คือไปทบทวนความรู้เก่าๆแล้วก็เติมความรู้ใหม่เข้าไปเนี่ยนะครับเราก็ทำงานยากลำบาก นะครับเพราะว่า พี่ๆน้องอย่าลืมนะครับว่านะครับอาชีพเราเนี่ยคือตำรวจ แล้วผลก็เหมือนกับการเป็นศาลนะครับที่ไม่ได้เป็น อธิบดีศาลนะแต่ชอบเป็นหัวหน้าคณะนะเพราะว่าชอบ ว่าความนะชอบว่าคดี นะแต่ไม่ชอบบริหาร นะครับส่วนใหญ่เรื่องของการ คัดกรองคัดแยกนะผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ผู้เสียหายจากเรื่องแรงงานนะที่จะนำไปสู่การค้ามนุษย์ต่างๆนะครับนะวันนี้มีพนักงานสอบสวนหลายที่ที่ได้มีประสบการณ์ในการสอบสวนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเช่น พนักงานสอบสวนของชุมพรนะที่มีเหตุเกิดขึ้นจริงพนักงานสอบสวนของ สุราษฎร์นะสตูล นะครับที่เราเปิดโครงการ NRM ไปแล้วนะหรือเชียงรายนะครับนะแต่เราต้องมีความ เป็นธรรมนะครับเราต้องมีความยุติธรรม นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากในส่วนนี้นะครับนะก็สำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะ